เมาส์เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากสำหรับคอมพิวเตอร์ แบบนี้ เรียกว่าเมาส์แบบไร้สาย และนี่คือปัญหา เพราะเราต้องคอยระวังว่า แบตเตอรี่จะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ซึ่งเมาส์แบบมีสายข้อดีก็คือไม่ต้องไปกังวลว่าแบตเตอรี่จะหมดเมื่อไหร่ ผู้ผลิตผลิตสายของเมาส์แบบมีสายให้ยาว เพื่อว่าจะสามารถใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กและคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ ซึ่งจะต้องอ้อมสายไปเสียบกับ CPU ที่อยู่ด้านหลัง แต่สายเมาส์ที่ยาวเกินความจำเป็นสำหรับคอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กก็สร้างปัญหาให้ผู้ใช้ เพราะต้องคอยหาวิธีจัดเก็บเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เกะกะรกรุงรังโต๊ะทำงาน มาดูวิธีการจัดการกับสายเมาส์ที่ยาวเกินความจำเป็น ตามแบบฉบับของ DIY by Somchai ขั้นตอนแรกคือการวัดความยาวของสายที่ต้องการ จากนั้นตัดสายออก ปอกปลายสายแล้วเตรียมสำหรับการบัดกรี ทำเครื่องหมายตำแหน่งของสายแต่ละสี จากนั้นบัดกรีสายตามจุด แต่ละสี เสร็จแล้วตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีการช็อตกันของแต่ละสาย และตำแหน่งของสายแต่ละสีถูกต้องตาม แบบในซ็อกเก็ต จากนั้นประกอบทุกอย่างกลับเข้าที่เดิม เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการแก้ปัญหา สายเมาส์ที่ยาวเกินความจำเป็น ในแบบฉบับของ DIY by Somchai ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ